สวัสดีครับ ในส่วนของหัวข้อ lab การทดลองที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นการกดสวิตช์โดยให้ เค หนึ่ง เค สอง เค สาม และ เค สี่ เป็นตัวกำหนดการแสดงหน้าจอของ OLED เป็นในลักษณะของหน้าจอต่างๆครับ โดยการทดลองผลของการทดลองกลุ่มเราก็จะเป็นดังนี้ครับ โดยเมื่อเรากดปุ่มสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ หน้าจอแสดงผลจะแสดง IoT สองหนึ่งศูนย์สอง สี่สี่เจ็ด นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม เค สอง นะครับ หน้าจอก็แสดง Electrical ซี ยู นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม เค สาม ครับ หน้าจอจะแสดง OLED is work นะครับ แล้วก็เมื่อเรากดปุ่ม เอส สี่ นะครับ ก็จะเป็นข้อความที่กลุ่มของพวกเราได้ตั้งไว้นะครับ โดยการกดสวิตช์เนี่ยนะครับ จะกดปุ่มไหนก่อนก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องกดเรียงลำดับนะครับ เช่นเรากดปุ่ม เอส สอง นะครับ ก็จะกลับมาที่ Electrical ซี ยู นะครับ